Don't wanna let you out my head. Just like the day that I met, the day I thought forever. Said that you love me, but that'll last forever. It's cold outside, like when you walk out my
เอาแล้วเนาะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผม AimGodz วัน วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อคลิปเหมือนเคยนะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแนวแบบอ่า slow แล้วก็เพิ่มความเร็วตามจังหวะเพลงก่อนนะ โอเคเนาะแล้วคลิปหน้าเราค่อยแบบมาตัดแบบตึงๆเนาะรอบนี้เราจะเอาแบบเป็นพื้นฐานไปก่อน เผื่อแบบเราจะได้ปูทางไว้ไปเป็นคลิปต่อไปเนาะโอเคก่อนอื่นให้ทุกคนไปอัดคลิปมาแล้วเข้าสู่ CapCut เลยกดเข้าไป หลังจากเข้า CapCut มาเราก็รอแป๊บหนึ่งนะโอเคแล้วกดบวกโปรเจกต์ใหม่ไปหนึ่งครั้ง กดเข้าไปเลยโอ้ยมันก็ค้างเกิน <laughs> แล้วให้ทุกคนอ่ะไปเอาวิดีโอที่ทุกคนบันทึกมาเนาะนี่ก็คือคลิปนี้เลยของผมคือผมไปบันทึกมาแล้วเนาะแล้วก็กดปิดเสียงไปหนึ่งครั้งแล้วกดเข้าตรงอัตราส่วนปรับเป็นเก้าต่อสิบหกแล้วก็ซูมมันเข้าไปเอาแบบขนาดตามที่ทุกคนดูเอาตามความเหมาะสมเนาะอันนี้ไม่ตายตัวนะขึ้นอยู่กับสูตรใครสูตรมันเนาะโอเคประมาณนี้แล้วให้ทุกคนมาเพิ่มเสียงคลิปต้นฉบับออกมาก็คือคลิปนี้เลยเดี๋ยวคลิปเสียงต้นฉบับเดี๋ยวผมเอาไปทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปชั่นให้แล้วก็ไปกดเอากันได้ ขั้นตอนต่อมาก็คือการ mark จังหวะเพลงเนาะเดี๋ยวผม mark ให้ดูก่อนนะเนาะประมาณนี้เนาะหลังจากทุกคน mark ได้ประมาณนี้แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือ ก็คือเลื่อนมาเอาตอนที่มันเริ่มมีควันออกเนาะฟูบประมาณนี้เนาะเนี่ยให้มันเริ่มมีควันแบบนี้เนาะก็คือจะพูดไงดีทุกคนให้มันมีควันออกเนาะฟุบมันจะมีควันไหลออกมาแป๊บนึงประมาณนี้ก่อนแล้วก็กดแยกไปหนึ่งครั้งปุ๊บแล้วให้ทุกคนลบเอ่อไอ้ด้านหน้านี่ลบออกเลยนะแล้วก็ลบออกมาแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าทุกคนจะประมาณไหนเนาะเดี๋ยวผมจะสักประมาณนี้เนาะแล้วก็ลบนี้ทิ้งไปแล้วให้ทุกคนอ่ะมา slow คลิปตรงนี้ให้มันเป็นอยู่ แปดจุดห้า นะความเร็วเนาะโดยเฉลี่ย แปดจุดห้า ใน เก้าจุดสอง ก็คือเยอะไปแล้วก็ตัดลงให้มันเหลือ แปดจุดห้า ประมาณนี้ และขั้นตอนต่อมาก็คือให้ทุกคนมาตัดเอาตอนที่มันเริ่มเต้นไปเลยนี่คือตอนที่มันมีแสงไฟออกในหมอกเนาะนี่จังหวะนี้คือแยกตัดทิ้งไปข้างหน้าไม่เอาแล้วนี่มันจะได้แบบนี้ลองมาดูกันนะ นี่ โคตรเฟี้ยวปะล่ะเออ แล้วก็ตัดตอนที่มันเต้นเสร็จไปเลยเนาะ ตอนที่มันเริ่มเต้นเสร็จฟุบประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็แยกไป อันนี้ไม่เอาแล้ว แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือลบไอ้พวกเสียงลบอันนี้ออกหมดเลยเนาะ ฟุบลบออกไป ลบออกไป แล้วก็บันทึก บันทึกเลยเนาะ ประมาณนี้ โอเค หลังจากบันทึกเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับหนึ่งครั้ง กดย้อนกลับอีก ย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งให้มันได้แบบนี้เนาะ แล้วก็ให้ทุกคนลบตัวนี้ออกไปเลย เราไม่เอาแล้วยังไงก็กดออก แล้วมาเข้าสู่แอป วี เอส ซี โอ เนาะ แอปนี้เราก็จะใช้เป็นแบบ slow โดยเฉพาะเลย เราจะไม่แบบเอาแอปอื่นมามาวนเนาะ กดบวกไปหนึ่งครั้ง กดวิดีโอ แล้วเอาวิดีโอที่บันทึกบันทึกมาเอาออกมาแบบนี้ แล้วก็แป๊บนึง โอเค ได้แล้วก็กดเข้าไปตรงวิดีโอที่เราบันทึก แล้วกดเข้าตรงไอ้สีดำข้างล่างที่เป็นที่ปรับสองอันเนาะ แล้วมากดเข้าตรงคำว่าเครื่องมือความเร็ว แล้ว slow สุดเลยเนาะ แบบนี้ แล้วก็บันทึกไปเลย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนี้ผมบันทึกเสร็จเนาะ ไปกันเลย โอเคนะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็บันทึกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เข้าสู่แอป CapCut อีกรอบนึง แล้วหลังจากที่เข้ามาแล้วเนาะ ให้เรากดเข้าไปตรงหน้าเดิมนะ ก็คือหน้าที่เราตัดต่อไว้ก่อนหน้านั้นแหละ ที่ผมบอกให้ทุกคนลบคลิปไอ้ที่เราจะเอาไป slow ออกเนาะ นั่นเลยคือกดเข้าไป หลังจากที่เข้ามาแล้วมันก็จะได้แบบนี้เนาะ แล้วมันกดบวกหนึ่งครั้ง แล้วให้ทุกคนอ่ะเอาคลิปที่ทุกคนบันทึกอ่ะเอามาวางไว้ตรงนี้ นี่มันจะได้แบบนี้เลย และขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะทำการเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เพิ่มความเร็วให้มันเนาะ โอเค ก็คือเพิ่มความเร็วมันเป็น สิบห้าจุดสี่ เนาะ อย่าง สิบสี่จุดห้า เฉยเนาะ เราจะเป็น สิบห้าจุดสี่ เนาะ ประมาณนี้ แล้วทุกคนดูนะ จังหวะที่มันปุ๊บ มันเต้นใช่ไหม เราก็เลื่อนออกมานิดนึง นิดนึงคือของผมนิดนึงจริงๆนะ แต่ว่าไม่รู้ว่านิดนึงของทุกคนเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการเนาะ โอเค แล้วก็กดแยกไปหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนมาหาตรงอีกจุดหนึ่งแบบนี้ แล้วก็กดความเร็ว กดความเร็ว แล้วก็ปรับมาเป็นหนึ่ง เหมือนเดิม แล้วก็แยกไปปุ๊บ แล้วให้เลื่อนมานิดนึงนะ ก็คือนิดนึงจริงๆ <laughs> แล้วทุกคนกดความเร็วอีกครั้ง แล้วมาปรับเป็น สิบห้าจุดสี่ สิบห้าจุดสี่ โอ้ย ยากเกิน เนาะ ประมาณนี้เนาะ ก็คือให้ทุกคนตัดประมาณนี้นะ ให้มันแบบ เขาพูดยังไงนะ ให้มันแบบครบทุกจุดนะ แต่ก็ค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะ เยอะจริงไม่ใช่ค่อนข้างแหละ เนาะ โอเค ก็ตัดไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้อง ไปคิดว่ามันเยอะมันน้อย ก็คือถ้าอยากได้คลิปสวยก็ต้องทำ มัน มันก็ต้องยากนิดนึงเลยเนาะ ถ้าไม่อยาก ถ้าเราจะตัดแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็ไม่สวยใช่ปะล่ะ เออ ก็คือไอ้พวกงานแบบนี้มันเป็นงานละเอียดอยู่แล้ว เราก็ต้องแบบ ใช้ความอดทนนิดนึงเนาะ นั่นแหละ โอเค แล้วก็แยกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่ตั้งนานเพิ่งได้เฟรมเดียวนะเนี่ย <laughs> เฟรมเดียวจริงนะทุกคน แล้วก็ทำสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้เรื่อยๆเลย เนาะ โอเคเลย นี่ ตรงไหม โอเคตรงอยู่ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยแล้วกันเนาะมันมันมันเยอะมากเลยนะทุกคนนะคือมันเยอะจริงเนาะก็เลยผมก็เลยจะตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยแล้วกันเนาะไปกันเลย โอเคเนาะตอนนี้เราก็ได้ทำการตัดเสร็จแล้วก็กดบันทึกไปเลย หลังจากที่การรอการบันทึกก็ก็รอการบันทึกต่อไปเนาะเออ ก็คือกว่าจะเสร็จมันยากมากทุกคนมันไม่ได้ยากหรอกคลิปแต่ว่ามือถือมันกากอะเวลาตัดแล้วมันจะกระตุกจะค้างไปด้วยอะแบบ โคตรลำบากเลยเนาะ ถ้ามือถือใครไม่ค้างก็ดีใจด้วยเนาะของผมแม่งค้างจัดเลยอะ โอเคตอนนี้ก็จะถึงร้อยแล้ว ฟุบโอเคถึงร้อยละ แล้วก็ออกไปเลยขั้นตอนต่อมาก็คือเข้าสู่ alightmotion กันเลย ก็คือเราจะอันนี้เราจะมาทำให้ภาพสีของโทนมันอะ ไอไอตอนที่เราอยู่ในหมอกอะให้มัน สว่างขึ้นเนาะ กดบวกใหม่ขึ้นไปแล้วก็เก้าต่อสิบหก สร้างโปรเจกต์ กดบวกออกมาเพิ่มคลิปต้นฉบับของเราที่เราตัดบันทึกมาเมื่อกี้เอาออกมาเลย โอเคแล้วก็รอมันก่อน ทำไมมันค้างจังว่ามือถือกากเกิน แล้วก็บวกเพิ่มเอฟเฟกต์ออกมา แล้วให้ทุกคนกดเข้าตรงคำว่า ย้ายและแปลงแล้วเอาเอาตรงคำว่า โอ เอส ซี แล้วก็คือการสั่นเนาะออกมาเลย ฟุบลองมาดูว่ามันสั่นโอเคอันนี้เร็วเกินไปเราไม่เอาเนาะ แล้วก็ปรับ อืมไม่ใช่มุมปรับผิดปรับเอ่อความถี่เนาะปรับเฮิร์ตมาลงเอาสักห้าสิบแล้วกันเนาะ ลองดูว่าเป็นไง โอเคสักห้าสิบโอเคแล้วแล้วก็บวกเอฟเฟกต์อีกครั้งแล้วก็เอา คำว่าการบิดเบี้ยวทับวาร์ปเลื่อนมาล่างสุดจะมีคำว่า tiles เนาะนี่เนาะ tiles ออกมาเลยแล้วก็กดเปิดไปหนึ่งครั้งกระจกเงาแค่นี้ก็โอเคละ แล้วขั้นตอนต่อมาทุกคนเลื่อนมาหาจังหวะที่ทุกคนจะตัดนะก็คือตอนที่มันฟุบไปตอนที่เออเขาเรียกอะไรอะ เนี่ยเนี่ยตอนที่มันกำลังจะเต้นเนาะ คือตอนมันมีแสงออกในในหมอกนะ นี่นี่นี่จังหวะนี้เลยเนาะ แล้วก็กดแยกไปหนึ่งครั้งกดบวกเข้ามาเอฟเฟกต์เพิ่มเอฟเฟกต์แล้วให้ทุกคนอะ มาเอาไอ้การเปิดรับแสงทับแกมมาก็คือสีและแสง เห็นไหมมันจะมีคำว่าการเปิดรับแสงทับแกมมาอันนี้แล้วเอาออกมาเลย กดเปิดไปแล้วให้ทุกคนเลื่อนมาหาคำว่าเอ่อ แกมมาแล้วก็ปรับมันลงดูนะเห็นไหมแสงมันจะหรี่หรี่ขึ้นมาเห็นดีมากเนาะ มันจะรีแสงให้เห็นเห็นแสงที่เราเต้นอ่ะดี เอาสักประมาณนี้พอแล้วมั้ง เนี่ยประมาณสักสามสามสามศูนย์ศูนย์เนาะโอเค ไหนเรามาดูกันเนาะ เฮ้ยสามศูนย์ศูนย์มันนี้ไปวะมันมันมืดไปเนาะ โอเคเนี่ยเอาสักสี่แล้วกันสี่ศูนย์ศูนย์เนาะ โอเคลองมาดูกันเลย นี่แล้วก็กดเซฟไปเลยเนาะ คลิปนี้ก็จะเพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อ และอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย
連れて進め。どうしたって勝てない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。